สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนน้องทุกคนนะครับ Livenplay Channel ครับ อยู่ผมอีกเช่นเคยกับเกม exos heroes ครับ ในที่สุดนะครับ ตามสัญญาที่เคยให้ไว้อย่างนานมากต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะมารีวิวตัวละครหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆ ก็คืออาจารย์ Schmid ครับผม เฮ้ เป็นตัวละครออร่านะครับที่มีส่วนสำคัญในเนื้อเรื่องของซีซั่นสองนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งนะ เก่งมากเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนกำลังจะได้แล้วหลังจากเขาจะแจกผ่านตัวฟังก์ชันใหม่นะครับ ก็คือฟังก์ชันของตัว Eternal Bond นะครับ ซึ่งตัว Eternal Bond เนี่ยนะครับ คุณได้แน่ๆอยู่แล้ว อีกไม่นานมากนะครับเนี่ย อีก สองสาม วันเนี่ยทุกคนจะได้อาจารย์ Schmid มา ผมก็เลยถือโอกาสเนี้ยมารีวิวตัวละครนี้ก่อน กรณีถ้าคุณเลือกเขานะ แต่ถ้าคุณไปเลือก จี ไน ก็ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อคุณจะลองดูได้ว่าวันหนึ่งคุณได้เขามา หรือใครมีแล้วไม่ค่อยได้ใช้ หรือใครใช้อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวนี้ที่สุดนะครับ อาจารย์ Schmid นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลย แล้วผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยพอมีทีม จี ไน มีทีมเชลเนี่ย ตัวละคร Schmid จะโฉดฉายขึ้นมา ไม่ใช่โฉดฉายเฉิดฉายขึ้นมาไม่มากก็น้อยเลยนะครับ มาดู skill กันก่อนนะครับ นี่ อาจารย์ Schmid ผมอาจจะสีสันไม่เหมือนคนอื่นนะ ผมตกแต่งนะครับ ท่านอาจารย์ไปแล้วบ้างนะครับ ให้มันเท่ขึ้นนะครับ skill ธรรมดานะครับ เป็นแบบนี้ อ่า เขาจะมีความเป็นหยินหยางกับเซออนนะ เซออนจะใช้เป็นสีไฟเป็นโทนร้อน แต่อาจารย์ Schmid ที่เป็นอาจารย์เนี่ยจะเป็นมังกรเหมือนกัน แต่ใช้พลังความร้อนที่มันแบบมันยิ่งกว่า คุณเคยรู้ใช่ป่ะว่าไฟที่มันร้อนสุดๆ มันจะเป็นสีฟ้านะ ที่มันอยู่ตรงกลางเปลวเพลิงอะเวลาคุณจุดไฟอะไรเงี้ย ผมเดานะ ผมเดา ผมเดาว่ามันเป็นเปลวเพลิงสีฟ้าที่สีสันสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดู passive บ้างครับ โม้ไปเยอะนะครับ passive นะครับ เขาจะเคาน์เตอร์ตัวละครทุกตัวเมื่อเขาโดน damage เหมือนเซออนทุกอย่าง ใครใช้เซออนเกราะทองมังกรมาเหมือนเป๊ะตีมาตีกลับไม่โกงนะครับ เขาได้หนึ่ง mana เมื่อศัตรูตาย และได้อีกหนึ่ง mana นะครับ เป็น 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 system ของตัวเขานะ เมื่อเลือดของศัตรูนะครับ มากกว่า เจ็ดสิบ ขึ้นไป ก็เป็นหลักการได้ mana ทั่วไปที่หลาย ๆ ตัวก็จะมีหลักการที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเขาเคาน์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเล่นใน arena ก็จะเคาน์เตอร์ได้นะครับ สองก็คือถ้า flow of mana นะครับ ข้อนี้ดีนะครับ เนื่องจากตัวเขาเป็นตัวละครที่ใช้ mana เยอะ เขาก็เลยมี mana permanent ให้เลยหนึ่ง mana ให้คุณคิดภาพเขาเหมือนจีไน จีไนให้เลย permanent เลยหนึ่ง mana เขาก็ให้เลยอาจารย์ Schmid ก็ให้เลยหนึ่ง mana ถ้าเขายืนคู่กันเนี่ยน่าจะได้เลยสอง mana เต็มๆ เพราะนั้น เขาเหมาะกับการยืนคู่จีไนเหมือนกันนะสำหรับผมนะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีที่เริ่มต้นมาแล้วให้หนึ่ง mana permanent ไปเลยครับ เพราะนั้น mana จะเร่งขึ้นค่อนข้างเร็ว คราวนี้มาดูออร่าครับ ออร่าของเขานะครับ จงเดินลอยตาม master นะครับ ก็คือ Master Footstep นะครับเขาบอกว่าตัวละครฝั่งเราทุกตัวที่มี Defense ต่ำกว่า ย้ำนะครับ Defense ต่ำกว่าตัว Schmid จะได้ออร่า Master Footstep นะครับ เพราะนั้นตัวละคร Schmid ไม่แปลกครับ เน้น Defense นะครับทำให้ Defense เขาเยอะนะครับ คราวนี้ ability passive นะครับ เมื่อเขาโจมตีเขาจะแปะ สถานะของเหยื่อ Prey Mark นะครับทำให้ ตัวละครที่ติดเนี่ย เวลาเขาถูกตัวละครที่มีออร่า Master Footstep โจมตี นะครับ ตัวละครที่มี Master Footstep นะครับ จะได้ Reset Turn โอ้โห แม่เจ้า ตีเสร็จปั๊บ Reset Turn กลับมา แต่ใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้ง สำหรับ หนึ่ง ตัวละครนะครับ แล้วก็ หนึ่ง รอบนะครับ เพราะนั้นเป็นตัวที่ช่วยในการ Reset Turn ให้เพื่อนให้เล่นได้บ่อยๆ ตอนนั้นตัวละครที่จะเหมาะกับเขาว่าเป็นตัวละครที่มีความไวด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ เขาเป็นตัวเปิด เปิดเพื่อให้เพื่อนตีและได้ reset บ่อยๆ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู จากความเข้าใจทั้งหมดที่ทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ ต่อไปคือท่า Guardian นะครับ ท่า Guardian นะครับ เขาจะลดการได้รับพลังโจมตีทั้งหมดเลย damage ทั้งหมดเลยเนี่ยลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละคร อื่นๆในทีมนะครับ ยกเว้นตัวเขา และมีสถานะหรือมีออร่า Master Footstep ติดหัวอยู่เนี่ยรอดตาย เพราะนั้นตัวนี้จะถึกมากๆ ถ้าเพื่อนยังไม่ตาย นะครับ เพื่อนตายแล้วอ่อนลงนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้เรื่อยๆ เติม mechanic ได้เรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญ skill รุนแรงมาก ท่าแรกนะครับ Grey Storm Sword ใช้ สาม mana ทำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด damage กับศัตรู ทุกตัวนะครับ มังกรพ่นลมครับอ่า อ่า เท่ไหมเท่นะนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด damage โดนหมด ท่านี้เหมาะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าเขาได้ permanent mana เพราะนั้นมันเริ่มต้นมามันจะใช้แค่ สอง mana คุณคิด feeling เหมือนดอก้าเลย เพราะนั้นเขาจะได้ใช้แน่ๆท่านี้ และมันจะช่วยเพิ่ม mechanic ตัวเขาเข้าไป เมื่อเขาฟาดหมู่จะเกิด Prey Mark ครับ เมื่อนั้นหลังจากนั้นตัวละครลุมตีจะ reset turn กันอย่างบ้าระห่ำนะครับ เดี๋ยวผมลองไปให้ดู เพราะนั้นเป็นตัวละครที่เก่งนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด damage ก็ไม่ได้แรงมาก แต่ว่าท่าสองนี้รุนแรงมากครับ เป็น burst ด้วยทำ damage ตัวเดียวด้วย หนึ่ง พันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่คุณเอ้ย พ่อของมอริสอีกทีหนึ่งนะครับ แรงมาก แรงมากนะครับ และเป็น burst ด้วยเพื่อนๆ เพราะนั้นมันแรงสุดๆเลยอะ่ะ เป็นตัวละครที่แจก turn ให้ตัวเขาทำ damage เดี่ยวฆ่าทีละตัวก็เก่งนะครับ ลง พี วี พี ก็ได้ ลงเนื้อเรื่องก็ดีนะครับ เพราะนั้นนี่คือ skill ของเขานะครับ แม้ว่าจะใช้ ห้า mana ก็จริง แต่ถ้าคุณยืนกับจีไนยืนกับตัวเขาเอง ยืนกับแอนนี่นะครับ ก็เก่งแต่ข้อเสียคือตัวอาจารย์ Schmid เนี่ยเขา speed ไม่ได้เร็วนะครับเขาไม่ค่อยได้เปิดก่อน เพราะนั้นมันจะเสียจังหวะตรงที่ว่าเวลาเขาได้ใช้ท่า play mark เนี่ย มันจะมีตัวละครไวๆเราไปก่อนละ พวกจิน พวกอะไรอะตัวละครอดัมหรืออะไรเงี้ยมักมักจะออกก่อนเขานะ เพราะสุดท้ายบิวตัวละครตัวเนี้ยเราต้องบิวไป def นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าผม awake เขาขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้ awake หินสีฟ้า หก ชิ้น เพราะค่า defense ของเขาสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมลองเรียงตาม defense ให้ดู เอาละผมจะนี้อ่าเรียงตาม defense เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวที่ defense เหนือกว่าเขาก็จะมีกราฟนะกราฟ สามเจ็ดเก้าสอง เขา สามหกหนึ่งห้า เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีชูฟาเคนจริงๆ ผมอยากจะเพิ่ม def ให้เขานะ เดี๋ยวต้องอัพของให้มันเหนือกว่าเซออน เพราะ สองตัวนี้เล่นด้วยกันน่าก็จะน่าจะเก่งนะครับ ก็ต้องอัพ def ให้เยอะที่สุดนะ ประมาณสัก สามพัน บวก เพราะนั้นเวลาคุณ awake เนี่ย คุณ awake สีฟ้าเนี่ยมันได้ def เยอะนะครับ เพราะนั้นผมเป็นอีกตัวหนึ่งนอกนอกเหนือจากชูฟาเคนที่ควรอัพ def นะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเขา def น้อยเนี่ยเขาแจก Master Footstep ไม่ได้ มันจะ reset turn ไม่ได้สนุก คุณต้องทำให้เขา def สูงสุดในปาร์ตี้นะครับ อ่ะ คุณเห็นภาพรวมตัวละครละ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูดีกว่านะครับ อ่ะ เรามาลองกันในโหมดของตัวเนื้อเรื่อง อ่ะ โอเค chapter สิบสี่ อี พี เจ็ด ผมยังไม่ค่อยมีเวลามานั่งเล่นมากเลยนะ ก็เลยช้าไปหมด arena ก็ไม่ค่อยได้ไต่นะครับ พยายามจะเล่นให้บ่อยขึ้นนะครับ แต่ผมลงทุกวันนะ อยู่ในกิลจะเห็นว่าผม check in ตลอดนะครับ เดี๋ยวโดนหัวกิลว่าเนาะ คือทำตลอดนะ ก็คือยังเล่นอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลามาเก็บอะไรที่มันแบบ detail detail มาก เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวอะไรเงี้ย เดี๋ยวแต่นี้ผมจะลองให้ดูก่อนนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ mechanic ของตัวอาจารย์ Schmid อืมเท่นะ ผมชอบมากเลย เป็นตัวละครที่ผมรอมานาน เสียดายอย่างหนึ่งคือผมยังไม่มี Signature Force ของเขา มันเลยไม่แรงจัดๆนะครับ เดี๋ยวไว้ครบ Eternal Bond เนี่ย ผมจะได้อีกตัวหนึ่ง ผมจะสามารถปลดขั้นหนึ่งของ Signature Force ของวากาบอลได้ละ น่าจะเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอเขาเปิดช้าเนี่ย คุณดูดิ เปิด turn แรกมาอย่างเงี้ยเลล่าดอกก้าผมไปหมดละ เพราะนั้นโอกาสได้ reset turn ใน turn แรกเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับ เพราะเขาเป็นตัวที่ไม่ได้เร็วมาก แต่ข้อดีครับ คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าเพื่อนๆเราเนี่ยได้ Footstep หมดเลยเนี่ยคุณสังเกตเห็นไหม Master Footstep ขึ้นหมดเลยนะครับนะเห็นไหมเลล่าก็ขึ้น เลล่าก็ขึ้น Master Footstep ลัตลี่ก็ขึ้น Master Footstep เลปินก็ขึ้น Master Footstep เพราะนั้น def ต้องเยอะเพื่อให้ทุกตัวติดหมด ตอนนี้ทุกตัวถ้าเกิดยัง survive อยู่นะครับ ตัวอาจารย์ Schmid จะแข็งแรงขึ้นเห็นไหมเขาจะ reduce receive damage ขึ้นอยู่ข้างใต้ Master Footstep คุณเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยสถานะ Infinity เพื่อนๆ คือมันจะโดน damage ตายยากมาก ถ้าเพื่อนไม่ตายนะ เพราะนั้นว่าคุณจะเจอ Schmid เนี่ย คุณต้องฆ่าเพื่อนเขาก่อน ฆ่าเพื่อนที่มี Master Footstep ก่อน ไม่งั้นนะมันตายยากมาก อย่าไปตีมัน มันแข็งมากนะครับ ไอตัว Schmid เนี่ย เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู อ่ะ เลล่ายิงไปก่อนนะครับ เปียงปร่าง อ่ะเบรกไปสามนะครับ อ่า ดอก้าครับผม ไปก่อนครับผม เฮ้ยผมยังไม่ได้ย้อมสีชุดดอก้าชุดนี้เลยนะ เดี๋ยวไปย้อมซะหน่อย อ่า แต่ขาวก็สวยแล้วนะ อ่ะ คราวนี้ครับ ตอนนี้เราดูศัตรูทุกตัวก่อนเห็นป่ะ สถานะยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีสถานะ prey นะ เห็นไหม prey ยังไม่ออกนะครับ เห็นไหมยังไม่มีนะ อ่า ผมจะใช้ skill หมู่ของอาจารย์ Schmid นะครับ นี่ ฟาดไปเพื่อน อ่ะ คราวนี้คุณดูศัตรูครับ คุณเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับปึ๊บศัตรูจะติดสถานะ prey หมดเลยเห็นไหมครับ prey อันล่างสุดนะ เห็นไหมข้างใต้ increase attack เนี่ย prey ขึ้นหมดเลยนะครับ คราวนี้ ตัวละครที่มี master footstep นะครับ แล้วตีไปนะครับ เขาก็จะได้ อ่ะเนี่ยแหละคุณผมทำผมทำลารี่ดูนะ นี่อย่างนี้ เพราะว่าดอก้ามันครบหนึ่งรอบมันไปแล้วสองทีอะเห็นป่ะ เมื่อกี้ดอก้าเขาไปแล้วรอบแรกแล้วเขามาอีกทีหนึ่งเนี่ยมันมันไม่นับ เพราะมันให้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งฮีโร่ต่อหนึ่งรอบที่ยังไม่ได้ reset เพราะนั้นอย่างเงี้ยลัลลี่ผมได้สองที เห็นป่ะเห็นป่ะนี่คือความเก่งของเขา เออ ดูดิ เทพปะล่ะ นี่คือความสามารถของอาจารย์ Schmid ครับผม และเป็นตัวที่บอกเลยว่าตายยากแท้นะครับ ตายยากมากครับผม อืม อืม ไป ยังไม่มี Master Footstep นะครับ เพราะว่าอาจารย์ Schmid ยังไม่ได้ตีนะครับ อืม คือดอก้ากับกับเลล่ามันเร็วมากนะเพื่อน อ่ะผมลองลงหมูซิเฮ้ยมันอาจจะตายหมดเลยดิ ไม่ได้ดูเลย ครับ อ๋อ ยังยังยังอุ้ยแต่ดอก้ายิงก็ตายหมดเลยดิ อ่ะลองยิงตัว มันก็จะไม่เห็นนะ ต้องเป็นลัตลี่ เพราะว่าดอก้ามันเป็น turn มาใหม่แล้วนะครับ อ่ะอย่างลัตลี่อ่ะถ้าฟันธรรมดาได้ไหมตายยังอุ้ยยังไม่ตาย เห็นป่ะ เห็นไหมครับ ลัตลี่จะได้สอง turn มันจะ reset turn ตัวเอง เพราะเขาเป็นตัวที่ตรงตาม condition ตรงตามเงื่อนไข คือฉันมี Master Footstep ศัตรูมี Prey ฉันฟันคุณ ฉันได้ reset turn เป็นอย่างไรล่ะครับ ใครยังไม่ใช้อีก มันดีนะ <laughs> นะครับ ก็เป็นตัวละครที่เก่งเลย แต่ว่ายังไม่มี เอฟ ซี มันก็เลยยัง stat ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ อืม อืม บวกไปเพื่อน แล้วท่าสุดท้ายของตัวอาจารย์ Schmid เนี่ยมันแรงมากนะ มันรุนแรงแบบแรงมากๆนะครับ ฟาดไป อืม ติดเพลย์ให้หมด ไป ดอกก้าไม่ได้ reset นะครับ เพราะว่ามันเป็น turn ที่คอมมาแล้ว จะได้ที่ลัดลี่นะ นี่อย่างนี้ ฮึบ ลัดลี่ ไป อย่าหยุด เบิ้ลเพื่อนต้องเบิ้ล อึ๊บ ไป อย่างนี้นะครับ โอ้โห รัวไหม คราวนี้เลอปิน ต้องฆ่าอีเนโอมิก่อน นี่ เบิ้ลไป เบิ้ลไปแล้วดึงเพื่อนขึ้นมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า ตายแล้วก็เตรียมตัว เบิ้ลกันให้หมดทุกคน เบิ้ลกันไปให้หมดกับผม สายแว้นต้องมา <laughs> เก่งนะเว้ย ตัวนี้เก่งมากนะ ผมอาจจะรีวิวช้าไปหน่อย บางคนก็ใช้ไปแล้วแหละ บางคนคงรู้แล้วแหละนะครับ แต่ โอ้โห มันเล่นสนุกมากเลยอาจารย์ Schmid อะ แล้วเดี๋ยวพอไปใน arena เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู พออยู่กับเชลนะ อยู่กับจีไนนะ โอ้โห มันมากนะครับ มาสองที คนละสองรอบ อื้อหือ อะไรจะโกงเยี่ยงนี้ครับผม เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย มีฉากให้ดูด้วยว่ะ อ่า ว่าจบเนื้อเรื่องนะครับ ก็ยัง ผมยังไม่ผ่านนะ ก็เดี๋ยวดูเนื้อเรื่องกันสักหน่อย นี่ เกรนมาจากไหน ฉันมาช่วยเขาแล้ว อืม เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวนี้มันใช่ดอก้าบอกว่าวะเพื่อน ไอตัว ตัวเมื่อกี้ที่มันเป็นสัตว์ประหลาด โห ยาน ยานพังขนาดนั้นเลยเหรอ
Oh, my stomach is rumbling.
มันจะอ้วกแล้วเพื่อน เอพริลบอกจะอ้วก เอ้ย ลิฟฟี่บอกจะอ้วก เกรนบอก อืม ฉันคงไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ เฮ้ย เป็นไรไหม นี่ครับ เซออนมานะครับ ซีออน โห มันนานมากเลยที่เราไม่ได้เจอนาย ทำไมนายไปโกนหัวมาแตกต่างขนาดนี้ ดีใจที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งเซออน ฉันจะบอกทีหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เรื่องมันยาว
Are you
เฮ้ย
for someone?
กำลังถามหาพอดีเลย ไอริส
I'm usually on the receiving end of this, but let me say it.
ฉันอยากจะพูดอะไรสักอย่างแล้วนะ
I came to rescue you.
ฉันมาเพื่อช่วยคุณ โอ้โห ซึ้งว่ะ ซึ้ง โอ้โห ถามหา ถามหาซึ่งกันและกัน <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็ผ่านละนะครับ อืม ได้เพชรด้วย ไว้เปย์นะ ใครยังไม่ปลดก็มาปลดซะนะครับ คราวนี้ครับ เดี๋ยวไปลองใน arena ครับ arena นะ มา ไหนๆจะรีวิวทั้งทีต้องครบทุกด้าน คือ arena Schmid จะเก่งใน tag match นะครับ เพราะว่า tag match เนี่ยมันต้องใช้ สาม ทีมเนาะ แล้ว Schmid จะเป็นทีมหลักทีมหนึ่งที่เล่นกับทีมที่ reset ได้นะครับ เล่นกับตัวที่อัด damage เร็วๆ ตีสอง turn แล้วใช้ mana น้อยๆ แล้วหมุนได้เร็วๆ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเล่นกับตัวที่ใช้ mana skill เยอะ พอเขาได้ turn reset มาเนี่ย มันจะใช้ skill อะไรไม่ได้ มันก็จะห่วยอยู่ดี เพราะนั้นตัวละครที่อยู่กับเขาจะต้องเป็นตัวละครที่ ยิงเร็ว ยิงแรงและยิงน้อยแบบเขาเรียกว่าตีเป้าเดี่ยวก็ได้ แต่ว่า mana ใช้น้อยนะครับ อย่างดอก้าก็ดูจะเหมาะเหมือนกันนะ แต่ทีมที่ผมจะมาลองใช้วันนี้ก็จะเป็นทีมเชล จิน จีนาย ไอริส แล้วก็ Schmid นะครับ ลองดูนะครับ เป็นตัวอย่างแล้วก็แนวทาง อาจจะแพ้ก็ได้นะครับ แต่ arena มันต้องบอกก่อนว่าผมอยู่ใน rank ที่ห่วยมากนะมันคนไม่ได้โหดมาก แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลามาไต่เท่าไหร่ก็เลยขึ้นช้านะครับ วันหนึ่งลงได้แค่รอบสองรอบเองนะครับ อ่ะ เราเริ่มจากฆ่าแอนนี่ไปก่อนเลยครับ เหม็นขี้หน้ามันครับผม ไป พดพลาดพดพลาดเพื่อน คราวนี้แหละครับ ได้เวลาล่าเหยื่อครับผม อาจารย์ Schmid อาจารย์ Schmid บวกไป โอ้โห เห็นข้อเสียอาจารย์ Schmid ไหมครับ มัน มันไม่มี Signature Force นะครับ ก็เลยยังไม่เก่งมาก เดี๋ยวต้องรอ นี่ตีซ้ำไป คราวนี้แจก turn กันมั่วซั่วแล้ว <laughs> แจก turn กันมั่วซั่วแล้วนะ จินมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพอติดสถานะ prey แล้วก็แจก turn กันมั่วซั่วนะครับผมมา คราวนี้น้องเชลก็แจก turn ได้อีก เห็นไหมโอ้โห อะไรมันจะทีมนี้มันเหมาะจริงๆครับผมกับการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่น เล่นแบบให้ให้ฝั่งตรงข้ามได้ turn อ่ะ เออ turn เป็นของฉัน นี่ถ้าเกิดผมใส่เลอปินอีกตัวหนึ่งนี่บอกเลยนะ ฝั่งนั้นไม่ได้เล่นแน่เลยนะครับ เอาละครับ และท่าแรงที่สุดของเขาครับ หนึ่งพันห้าสิบ damage burst เฮ้ย ทำไมไม่ตายวะ <laughs> ซ้ำครับ สงสัย ยังถึกอยู่นะ อ่า เรียบร้อยครับผม ตายแล้ว เพราะนั้นเป็นตัวละครที่ส่ง turn มาให้ก็แรงนะ ฟาดตัวหนึ่งตายนะครับ เปิดให้เพื่อน mechanic ให้ได้ reset turn ก็เก่งนะครับ ก็ค่อนข้างเหมาะเลยแหละ ผมว่าลง arena ได้เลยทีมหนึ่งแน่ๆ เซตตัวดีๆ อยู่ด้วยกันดีๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าเก่งนะครับ
My vacation.
เฮ้ย เฮ้ย โห เลล่าเขาเร็วกว่านะครับ อ่า เชลโดนไปนะครับ ผมเอาแอนนี่ออกก่อนตลอดเลยนะครับ ผมเหม็นขี้หน้ามันนะครับ ไป เฮ้ย จริงๆผมน่าจะเอาเชลออกก่อนว่ะ
On this
ไม่เป็นไรครับ
moment.
เดี๋ยวผมแปะสถานะ mark ให้ครับ Prey Prey mark เรียบร้อย อืม ตีมาตีกลับไม่โกง อุ้ยแรงว่ะ เขาแรงว่ะ โอ้โห จีนายตายเลยอะ แย่แล้วครับ อืม ผมใช้ skill หมู่น้องเชลดีกว่านะ
The final stage.
ปึ้ง
So beautiful, still mute.
เสร็จแล้วโยน turn ครับ โยน turn ให้เพื่อนนะหมู่แล้วโยนเพื่อนให้เพื่อน
Oh,
จันชิมิตฝากด้วยนะ
you'll become my masterpiece.
ผมว่าผมควรเอาจีไนออกก่อนว่ะ จีไนเขาแรงนะครับ นี่ อู้แต่ลืมเออเลล่ามันมีเกาะแอนนี่อยู่ป่ะเมื่อกี้ อือหือคราวนี้หนักเลย
I
โอ้โห นี่ไงครับ เคาน์เตอร์ พลังเคาน์เตอร์
Sun.
อ้าว เวน
To seize serenity, not give up on this peaceful moment.
แพ้เฉย
Give up on this peaceful moment.
เฮ้ย ไม่เอานะ เกือบไป เกือบไป นะ <laughs> ครับ เกือบไป
Serenity.
คือปัญหาหลักๆของอาจารย์ Schmid คือเขายังผมยังไม่มี Signature Force ด้วยแหละนะครับ ก็เลยยังไม่เก่งมากเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้สำหรับคนที่มีแล้วหรือกำลังจะได้จาก Eternal Bond นะครับ ปั้นไว้ไม่เสียหายแน่นอน ตัวละครตัวนี้เก่งแน่นอน และเขามี ประเทศของเขา เขาเป็นคนไร้สังกัด แต่ว่าเขามีกลุ่มก้อนของเขานะครับ เพราะนั้นเขาจะเป็นตัว buff ตัวละครในกลุ่มก้อนเขาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะลองตัว Schmid นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ยังไงยังฝากติดตามอย่าเพิ่ง unsubscribe ไปนะ ผมมีเล่นหลายๆเกมก็พยายามจะเลือกเกมที่เรารู้จริง เราพยายามจะหาข้อมูลแล้วเราอยากจะทำคลิปยาวๆ อย่างตอนนี้ exos heroes ก็เดินทางมาครบ ห้าสิบ อี พี นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย เย้นะครับ ก็ยังจะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่กับเกมนี้ไปตลอดนะครับ หวังว่าคลิปที่ผมทำจะมีประโยชน์สำหรับใครที่ติดตาม แล้วก็สนใจจะเล่นเกมนี้ อยากรู้ว่าอาจารย์ Schmid เก่งไม่เก่ง แล้วผมจะพยายามทำตัวอื่นๆมาด้วยนะ บางครั้งมันเยอะมากๆ แล้วก็เราไม่ได้ทำงานนี้เป็นงานประจำ มันก็จะไม่ได้สามารถมาทำทุกวันได้เหมือนสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์คนอื่นๆ ก็จะพยายามทำเรื่อยๆ แต่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆจริงๆนะครับ จากใจ ใครที่ยังไม่ติดตามผมขอแค่หนึ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากแชร์ ฝากไลค์ด้วย พบกันใหม่ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้ครับ กับ Livenplay Channel สวัสดีครับ
I start to see. Honey, I'm a perfect ten.